สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อากาศแจ่มใสนะครับ ก็มีแดดนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมนะครับ น่าจะเจ็บตานะตัวเนี้ย มันตีกันวันก่อนนี้นะครับ ใครที่สนใจตัวเมียที่มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ ผมก็ยัง เปิดแบ่งอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สามตัวนะครับ ที่ น่าจะแบ่งเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ไปทำสายได้นะครับ ใครอยากติดสายเลือดโกเซ้มก็พาราก็จะแรงๆหน่อยนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ อันนี้จะติดโกเซ้มนะครับ ตัวนี้ก็จะติดโกเซ้มเหมือนกันนะครับ ส่วนมาก ผมเพิ่งนำเข้ามาได้ประมาณสักหนึ่งปีนะครับ จะเป็น โกเซ้ม หลายตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกเขาออกมานะครับ หรือใครต้องการ ไก่กำลังจะขึ้นหนุ่มนะครับ ไปไว้ ทำการแสดงนะครับ ก็มีนะครับ เจ้าสาที่ผมเคย ลงไปนะครับ ตัวนี้มีเกล็ด เครื่องหมายบวกนะครับ อยู่หน้าแข้งนะครับสวยๆนะครับ เกล็ดเป็นพันสูงๆนะครับ ลอยประมาณสองกิโลเก้านะครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจลอยโตๆนะครับ เจ้ารถถังนะครับ ตัวเมียมันหลายตัวอยู่นะครับ ที่ผม อยากจะเปิดให้ เอฟ ซี นะครับ ตรงนี้เป็นเกล็ด เครื่องหมายบวกอีกนะครับ ตัวเมียนะครับสองชั้นนะครับ ใครที่ชอบเกล็ดนะครับ ที่ชอบเกล็ดทำ นำไปทำสายพันธุ์นะครับ ลูกลูกชายเจ้านับตังนะครับ กับแม่สายเลือดโกเซ้มนะครับ นับตังชนะมาสองเที่ยวนะครับ เป็นไก่ชนะเร็วด้วยนะครับ พ่อเขานะครับ เป็นพ่อเขาเป็นลูกจุกเทพนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นชั้นหลานนะครับ ส่วนแม่นั้นเป็นแม่จิกไก่ที่จ่ายลูกดีนะครับ ให้ลูกค่าตัว หลักหลายๆยี่สิบสามสิบเท่านะครับ อีกตัวก็ห้าสิบเท่านะครับ ที่แบ่งกันไปนะครับ แม่นั้นจ่ายลูกดีนะครับ นี่ครับลูกชายเขานะครับ ชุดที่ สี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่สามนะครับ ไม่ใช่ชุดที่สี่นะครับ ชุดชุดแรกนี่มีผลงานนะครับ เกือบหมดทุกตัวนะครับ ก็มี ทำการแสดงมาแล้ว มันโตเกินไปก็ เอฟ ซี ก็ไปทำพ่อไก่นะครับ ลูก แม่นี้นะครับ ส่วนแม่นี้จะเป็น เก้าล้านโกโก้ลำยองเทาสามแสนนะครับ แม่นี้นะครับ ผมนำเข้ามาจาก พี่สุริยาซุ้ม หงฟ้านะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็พี่เขาก็ได้ทำสายเลือดของโกเซ้มนะครับร้อยนะครับ ผมแบ่งมาสามปีแล้วนะครับ แม่นี้นะครับเพิ่ง ได้ลูกชุดที่ชุดนี้ชุดที่สี่นะครับ ตัวผู้เยอะนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่หาไก่ตัวเมียหรือไก่ กำลังขึ้นหนุ่มนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผม อยากแบ่งเพราะว่ามัน รอยมันโตนะครับ ผมก็เลยอยากแบ่ง เอฟ ซี นะครับ เลี้ยงทำชนได้นะครับ แล้วก็ทำสายได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเห็นแวบๆแล้วนะครับ ออกแข้งดีมากนะครับ แล้วก็ลึกด้วยนะครับ อันนี้พูดตามความจริงนะครับที่เห็นนะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบตัวเมียแล้วก็ไก่หนุ่มกำลังขึ้นหนุ่มนะครับ ผมก็จะมีแบ่งให้นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับ หลังไมค์นะครับเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ